สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะวันนี้ก็จะมา แนะนำการลบ Jailbreak เนาะใครที่ไม่อยากใช้แล้วนะคะโดยจะลบโดยไม่ใช้คอมเนาะให้ทุกคนนะคะไปที่ตัวนี้นะคะ uncover เนาะชื่อจริงๆมันนะคะแต่ว่าอันนี้ มันโดนเปลี่ยนเพราะว่ามันจะทำให้ติดตั้งได้นะคะอันนี้คือจะใช้ ใครที่สอนโหลดเมื่อครั้งก่อนนะคะให้ใช้ตัว 5.2 แล้วก็ตัวนี้นะคะมันก็ยังใช้ได้อยู่เนาะก็คือ อันที่ติดตั้งมาปัจจุบันยังใช้ได้อยู่นะคะ นี่ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะใช้ได้หรือไม่เนาะแต่ในส่วนตัวแล้วใช้ได้อยู่นะคะ นี่เนาะมันจะขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เราไปตั้งค่าตรงนี้ นี่ เสร็จแล้วให้เรา restore root เนาะ นี่นะคะ เปิดนะคะกดดัน แล้วก็ restore root นะคะ มันก็จะทำการ restore ให้เราเนาะ นี่นะคะมันก็จะบอกว่าสำเร็จนะคะ นี่ แล้วก็ reboot แล้วก็ re-jailbreak อีกครั้งหนึ่งนะคะมันก็จะสำเร็จเนาะ นี่นะคะมันก็จะ reboot ไป รอมัน reboot สักครู่หนึ่งนะคะ มาขึ้นมาแล้วนะคะก็ นี่นะคะ iOS ของเราก็จะปกติแล้วนะคะแล้วก็ไป นี่นะคะ ก็กลับมาใช้ได้ปกติแล้วเนาะ นี่ วิธีทดสอบก็คือเข้าไป app การเงินเนาะ แล้วเราจะรู้ว่าเครื่องเรายังโดน เจลเบรกอยู่ไหมนะคะ อันนี้คือไม่โดนแล้วเนาะ นี่สามารถใช้ได้เหมือนเดิมปกติทุกอย่างแล้วนะคะ ก็วันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ